ตัวแทนฮูเลียน อันวาเรส ห้าสตาร์แมนซิตี้น่าฉุดเสริมทัพ ดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาย้ายไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดหลังสโมสรจากลาลิก้ายื่นข้อเสนอขอคว้าตัวด้วยเม็ดเงิน แปดสิบสอง ล้านปอนด์โดยจะมีการจ่ายในเบื้องต้นก่อน หกสิบสี่ ล้านปอนด์ จากข้อเสนอดังกล่าวส่งผลให้เรือใบสีฟ้าอนุมัติการย้ายทีมของอดีตกองหน้าทีมริเวอร์เพลททันทีเนื่องจากสโมสรคว้าเขามาร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวเพียง สิบสี่ ล้านปอนด์เท่านั้น ขณะเดียวกันศูนย์หน้าเลือดฟ้าขาวพร้อมย้ายไปร่วมงานกับดีเอโกซิเมโอเน่นายใหญ่ร่วมชาติเนื่องจากไม่อาจแย่งตำแหน่งไปจากเออร์ลิงฮาลันด์ได้ โดยดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีทิ้งผลงานซีซั่นก่อนให้แฟนบอลเรือใบสีฟ้ายิงไป สิบเก้า ประตูและ สิบสาม แอสซิสต์ในการลงสนาม ห้าสิบสี่ นัดรวมทุกรายการ ต่อกรณีที่อันวาเรสเตรียมย้ายไปวาดลวดลายในลีกกระทิงดุสื่อเมืองแมนเชสเตอร์คัดดาวดังที่แมนซิตี้น่าจะดึงตัวมาเสียบแทนเอาไว้ ห้า รายดังนี้ หนึ่ง เอเบเรชี